สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ย เรื่องตัวเองก็พอได้คุยนะ เรื่องอีหล่า เรื่องหมาอีหล่าแน่ เดี๋ยวเอาประเด็นตัวเองก่อน มีคนว่าแม่เป็นบ้า <laughs> เดี๋ยว ในคลิปดูดวงเสี่ยนนท์เนาะ เดี๋ยวดูก่อน คลิปดูดวงเสี่ยนนท์ มีคนว่าแม่เป็นหมอผี เป็นผีบ้า เดี๋ยว เดี๋ยว แม่จะเข้าไปแวบๆ แม่จะไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวแม่เข้าไปดูนะ เขามาพิมพ์หลายครั้งนะ ผีบ้าผีบอไม้ หมอผีเขาบอก ผีบ้าไม้ เขาก็มาพิมพ์ว่าแม่ จะเป็นผีบ้าหรือไม่มันก็ไม่ได้หนักหัวคุณนะคะ เนาะ ฝากถึงด้วย ไอ้คนที่มาพิมพ์ว่าพี่บ้าไม้เนี่ย ถึงเราอีบ้าไม่บ้าก็ไม่ในหนักหัวใครแล้วกันล่ะคะ อย่ามายุ่งกับคนบ้าเลยค่ะ คุณเป็นคนดีก็ไม่ต้องเข้ามาดูค่ะ บางทีเข้ามาดูมากๆ อาจจะเป็นบ้าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นผีก็ได้ค่ะ อาจ๊ะ โอเคนะคะ ก็ไปดูทีมหลังบ้าน <laughs> โดนเล่นงานแล้ว มี FC มาบอกแม่อยู่ เขาบอกว่านายแม่ ทีมหลังบ้านโดนเล่นงานแล้ว เขาว่าอย่างนี้ ความรักของแม่ดีๆ เหรอลูกกินอิ่มแม่ถึงจะกิน แล้วก็ไอคนนี้บอกว่า บ้านสวยๆ งามๆ กลายเป็นสถานที่เลี้ยงหมาไว้ถ่ายคลิปแล้ว สุดยอดแห่งความภูมิใจ เลย ใจเขาใจเรา เขาไม่พูด ไม่ใช่ไม่รู้สึก อีกรอบหนึ่ง <laughs> บ้านสวยๆ งามๆ กลายเป็นสถานที่เลี้ยงหมาไว้ถ่ายคลิปแล้ว สุดยอดแห่งความภูมิใจ ใจเขาใจเรา เขาไม่พูด ไม่ใช่เขาไม่รู้สึก โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยว มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ หมานี่ไม่ใช่หมาลุงเดียนะคะ มันเป็นหมาอีหล่า เป็นหมาลูกอุ๋งอิ๋ง เป็นหมาพ่อเอกแม่หน่อย ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ใช้คำว่าบ้านเขาสวยงามๆ เอาเป็นสถานที่เลี้ยงหมาไว้ถ่ายคลิป ถ้าเป็นหมาของลุงเดีย เป็นไปได้ว่าลุงเดียมาสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านสวยๆ งามๆ อันนี้มันเป็นหมาของลูกอุ๋งอิ๋ง เป็นหมาของแม่หน่อย เป็นแฟนของโดโด้ มันเป็นของเจ้าของบ้าน ไม่ใช่เป็นของลุงเดียนะ ตอนแรกว่าอิจฉาอีหล่าแล้ว นี่มึงอิจฉาไปถึงหมาเลยหรือว่ายังไง ไม่พูด อะไรวะ ใจเขาใจเรา เขาไม่พูด ไม่ใช่ไม่รู้สึกว่า <laughs> มันเป็นหมาเขาอะ มันไม่ใช่หมาลุงเดีย ลุงเดียมีหน้าที่ดูแลหมาจ้ะ มีหน้าที่ดูแล เจ็ด เจ็ดอะไรดีวะ เจ็ดซุกซน เจ็ดจอมซุกซน หมาเป็นของเจ้าของบ้าน ลุงเดียก็มีหน้าที่ทำความสะอาดดูแล เอาข้าวเอาน้ำให้กินค่ะ การที่พูดว่าใช้บ้านเขาถ่ายคลิปหมานี่มันไม่ใช่นะคุณ เนี่ย เอาอีกแล้ว เวลาครูสอนแล้วไม่รู้จักฟังน่ะ ไม่ตั้งใจเรียนน่ะ ฮะ คุณรู้หรือเปล่า ลุงเดียเป็นแค่คนดูแลหมาให้เขา หมาคือของเจ้าของบ้านค่ะ เขาจะพูดไม่พูดอ่ะ เขาจะพูดทำไม มันเป็นหมาเขา ลุงเดียนี่คือมีหน้าที่ดูแลหมา อาบน้ำให้กินข้าว ป้อนน้ำป้อนข้าว ทำความสะอาดเลี้ยง ล้างขี้ล้างหยังนี่นะ เขาดูแล เขาไม่ได้เป็นเจ้าของหมาจ้ะ คุณพูดเหมือนกับว่าลุงเดียเป็นเจ้าของหมา แล้วเอาหมามาเลี้ยงที่บ้านเขา ทำไมบ้านเขาดูไม่ดีประมาณนี้น่ะ อันนี้หมาอีหล่าเนี่ยค่ะ เขาจะวางตรงไหน เขาจะตั้งข้างหน้า เขาจะตั้งข้างหลัง มันไม่มีหนักหัวใครอยู่แล้ว เออ ลาวสิเอาขึ้นไปห้องนอนลาวพุ้นน่ะ ก็ขึ้นได้ค่ะ เพราะเป็นหมาอีหล่า เป็นหมาลูกอุ๋งอิ๋งจ้ะ ไม่ใช่หมาลุงเดีย นะ ไปทำความเข้าใจใหม่ก่อน ลุงเดียคือคนที่ดูแล หาข้าวหาน้ำทำความสะอาดแบบนี้นะ แล้วก็พาพวกเขาเดินเล่นแบบนี้นะ มีหน้าที่ดูแลค่ะ ไม่ได้เป็นเจ้าของหมา มันไม่มีคำว่าสร้างความเดือดร้อน หรือเอาหมามาถ่ายคลิป บ้านเขาสวยๆ มันบ้านเขาบ้านใคร หมาก็หมาเจ้าของบ้าน บ่แม่นหมาลุงเดีย แค่อิจฉาอีหล่านี่ก็ว่านักแล้ว โอ้ย ยังมาอิจฉาหมาอีก โอ้ย กูละปวดหัว <laughs> เป็นอะไรอะคะ หมาเขาจะไปตั้งหม่องใด เขาจะไปเอาขี่คอ เขาจะเอาขึ้นรถตู้ เอาไปปล่อยบนบ้านอีหล่า เขาก็ทำได้ เพราะของเจ้าของบ้าน จั่งใดไปกล้าว่าเขา เขาไม่พูด ไม่ใช่เขาไม่คิด เขาจะไปคิดอะไร เพราะว่าลุงเดียเลี้ยงหมาดูแลให้เขา มันก็มีความสุขกันทุกคนนั่นแหละ เอฟซีเขาไปเบิ่งเขาก็มีความสุข ว่าแต่คนที่เม้นต์น่ะ มึงมีความสุขกับเขาบ้างไหมชีวิตเนี่ย คือมีแต่คำถามคักแท้ หมาก็หมาเจ้าของบ้าน ลุงเดียก็แค่ดูแล ไปว่าอะไรลุงเดีย ถ้าทำไม่ได้เหมือนลุงเดียก็หุบปากไปเลย ลุงเดียเขามีหน้าที่ดูแล ลุงเดียดูตั้งนานแล้ว เพิ่นพาหมาตั้งแต่ดุกดิก บ่ทันมีลูกพุ้นน่ะ ลุงเดียนี่ดูนานแล้วนะ ตั้งแต่ถ้าแม่จิงจำไม่ผิด ปีที่แล้วนะ ลุงเดียเนี่ยเป็นคนใต้นะหวา คิดว่านะ แลสำเนียงอะ อย่าไปยุ่งกับหมาเพิ่นดอกค่ะ อิจฉาแม้กระทั่งหมา อะไรกันเนี่ย พูดเหมือนว่าลุงเดียเป็นเจ้าของ เขาเรียกว่าเหมือนลูกลุงเดียเนี่ยเอาหมามาเลี้ยงสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านน้อง อย่างนั้นก็มีเหตุผลอยู่ ถ้าลุงเดียไปเอาหมามาเลี้ยงและเที่ยวหมาปล่อยสเปะสปะ ไปบังทัศนียภาพบ้านเขา ลุงเดียก็ทำไม่ถูก แต่นี่มันเป็นหมาของอีหล่าเด้ เอฟซีขอประมูลเขายังบ่ปล่อยเลยค่ะ หมามีมูลค่า นั่นเป็นหมาตัวโปรดเลยนะ เป็นหมาอีหล่าเด้ค่ะ คือว่าจั่งซั้น เขาสิเลี้ยงหม่องใด เขาสิปล่อยหม่องใด มันบ่ได้หนักหัวไผแน่นอนค่ะ อีหลี มาจั่งใดเนาะ คอมเมนต์แหม เขาไม่พูด ไม่ใช่เขาไม่คิด เขาไม่มีทางคิดหรอกค่ะ เพราะเป็นหมาเขา นะ ไปทำความเข้าใจใหม่ หมาอีหล่า หมาแม่หน่อยเขา หมาพ่อเอก ไม่ใช่หมาลุงเดียจ้ะ เนี่ย ไปดูอะไรให้มันชัดๆ ไปทำความเข้าใจบ้าง วันๆ หนึ่งนี่ก็สับสน โอ้ย เข้าใจอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไปทำความเข้าใจกับตัวเองก่อน ว่าตัวเองเคยเข้าใจอะไรบนโลกใบนี้ไหม หรือว่าไม่สบาย ไม่สบายก็ไปกินยานอนใช่ปะ โอ้ อุกอังนะเว้ย เขาดูแลหมาก็ไปว่าไปแซะเขา แซะฮอดหมาว่านี่แหม ถ้าลุงเดียเอาหมาไปเลี้ยงบ้านอีหล่า แล้วน้องก็พูดไม่ได้ เพราะว่าเกรงใจ อันนั้นเข้าใจได้อยู่ แต่นี่มันเป็นหมาของเขาอะ หมาเจ้าของบ้านน่ะ มันจะเดินหม่องใด มันจะนั่งหม่องใด มันจะตีลังกา มันไปได้ทุกหม่องจ้ะ เขาไปได้ทุกจุดบ้านหลังนั้นน่ะ เขาก็รักกันทั้งบ้านทั้งเมือง จั่งใดไปกล้าว่าหมาเพิ่นแหม โอ้ ระวังโดโด้มันฟ้องเอาเด้อ เดี๋ยวดุกดิกโดโด้น่ะ เขามีทนายความนะจ๊ะ ทีนี้แหละถ้าหมาฟ้องแล้วสิหนาวเด้อ มึงคุยกับหมาฮู้เรื่องบ่ล่ะ ขนาดเป็นคนยังคุยบ่ฮู้เรื่อง นี่ถ้าเกิดหมาเขาฟ้องดำเนินคดี มึงจะคุยยังไงกับโดโด้ดุกดิก กูถามหน่อย อีหลี ส่ำนี้ล่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด สวัสดีค่ะ โอ้ย อิจฉาฮอดหมาว่ะ